สวัสดีค่ะ กับเว็บไซต์สนามหลวงทีวี .net กับรายการที่นี่111นะคะที่ฉันจริยาเกศสุวรรณและก็ท่านพจน์ก็มาจัดรายการเป็นประจำนะคะ สวัสดีค่ะท่านพจน์ค่ะ
สวัสดีครับครับ
ก่อนอื่นทางเว็บไซต์สนามหลวงของเราขอแสดงความเสียใจกับ ทหาร
ครับทหารหารที่ไปออกปฏิบัติหน้าที่
ที่ ภารกิจปฏิบัติหน้าที่
ที่เสียชีวิต
ที่เสียชีวิตโดยหน้าที่จริงๆ
ใช่ครับ
ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะตกกัน ไล่ๆมาเลย
อืม
3 ลำ แล้วที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือ 31 ศพของ วีรชนคนเสื้อแดงเรา
91
91 ศพ เราก็ขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ แล้วทีนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศที่ซึมเศร้า
อืม
ที่ฮอตกนะคะ
อืม
แล้วก็มีผบ.ทบ.ท่าน จะซื้อเครื่องบิน
อ๋อที่ท่านบอกว่าท่านจะซื้อ
ขออนุมัติ
ของบประมาณ
ขอ
ของงบประมาณจะซื้อเพิ่มจะซื้อใหม่ฮะเปลี่ยน
ค่ะ จะซื้อใหม่
ฮะอีก30ลำ
ควรจะซื้อนะ
ก็ควร
ค่ะควรจะซื้อ
แต่จำนวนนี่ไม่ทราบนะฮะ
มัน จะต้องถึง30 ลำ
คือในหน่วยราชการ
ค่ะ
เขาก็ต้องมีการ ปรับปรุงนะครับ
ค่ะ
ยุทโธปกรณ์ของเขาอยู่เรื่อยนะครับให้ทันสมัยให้มีความปลอดภัยให้มีความปลอดภัย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะส่วนในเรื่องทุจริตเรื่องอะไรที่เคยว่ากัน มาที่ผ่านมานะฮะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแต่ในฐานะที่ท่าน ประยุทธ์ท่านเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะท่านรับผิดชอบ
อย่
มันก็เลยหน่วยงานนี้ก็ต้องมีการจัดการ
างที่ท่านพจน์ว่าเมื่อกี้คือเรื่องทุจริตเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ความปลอดภัยเนี่ยมันเป็น
ครับ สำคัญ
มันเป็นสูง
สำคัญครับเพราะว่า เรา มีงบประมาณน้อย
ค่ะ
นะเรามีงบประมาณน้อย
ค่ะ
เรามีคนน้อยนะครับคือพูดง่ายๆผู้ชำนาญ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านสมมุติว่านักบิน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยเราสูญเสียนักบินไปเท่าไหร่
ค่ะ
นะ2 4 6 คน
กว่าจะกองทัพจะไปบ่ม
จะไป
ให้มีศักยภาพ
ฝึก อะไรซึ่งการฝึกนี่ก็สูญเสียงบประมาณเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
ต่อนายต่อ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเมื่
เสียดาย
อเสียดายนะครับเพราะว่า
เสียดายค่ะ
บุคลากร ทางกองทัพเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะครับถึงบอกว่าเวลานั่นเขา จะดูเลยอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยมันจะเสียหายช่างมัน
ค่ะ
แต่ความปลอดภัยของบุคลากรเนี่ยของเจ้าหน้าที่เรานี่ต้องมีสูง
สภาพเครื่องบินต้องบินได้ เพราะว่า มันเป็น ปัจจัยหลักของเครื่องบินเลยคือต้องบินได้ บินแล้ว
เนี่ยมันก็ต้องบินได้อะ
บินแล้วตกอย่างนี้มัน ไม่ได้แล้วอ่ะ
มันเสียขวัญนะแต่ก็
ฮ่ามันเสียขวัญ
มันก็เป็นเรื่องที่ มีปัญหามาโดยตลอดนะครับ
ค่ะค่ะ
เรื่องของเกี่ยวกับการ บำรุงรักษาเพราะมันอยู่บนฟ้าแล้วอ่ะ <laughs> มันอยู่บนฟ้าแล้วมันไม่เหมือนเรือกับรถนะมันยังลอยเรือมันยังลอยเท้งเตงไปได้ใช่ไหมรถก็ยังเข็นกันได้ไอ้เครื่องบินนี่ถ้าอยู่ๆเกิดมันบอกว่าเอ้ย
ฮ่า ค่ะ ความ ค่ะ ค่ะ
หยุดพักหยุดหยุดปั๊มไม่มี
ค่ะ
มันต้อง ยังไงมันก็ต้องกลับให้ได้เออ
ประชาชน ประชาชนจะสงสัยตลอดเลยทำไมภูเขาลูกเบ้อเริ่มเนี่ย ทำไมถึงบินชนอย่างเรือเนี่ยเรือในมหาสมุทรต้องกว้างทำไมต้องชนกัน
อืม อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ ประชาชนจะถามทุกครั้งเลยว่าถ้ามี
อืมใช่
ที่มีการเกิดอุบัติเหตุ
เออมันก็จริงนะ
อ่าเครื่องเขาบอกเครื่องบินชนเขาเราก็งงว่า
เออ ก็บินไปใกล้เขามันก็ชนเขา
แล้วภูเขามันไม่ใช่ลูกน้อยๆนะ
ก็ใช่ถ้าลูกน้อยมันก็ไม่ชน
นั่นน่ะสิ อ่า
อืม
<laughs> เราก็งงไงทำไม
<laughs> มันง่ายนิดเดียวมันง่ายนิดเดียวถ้าลูกน้อยมันไม่ชน
คือมัน บางที เออเออเออ
มันก็คือภูเขามันลูกใหญ่อะ
เนี่ย
แล้วดันไปบินใกล้มันมันก็ชนเอา
เออก็แล้วทำไมไม่ใส่เกียร์ถอยหลัง
ไม่มีเครื่องบินมีเกียร์ถอยหลังก็เสร็จ
อ่า ไม่มี ท่านพจน์เคยขึ้นเครื่องบินไหมฮะสมัยเป็น รัฐบาล
อ๋อเคยบ่อยครับเคยบ่อยแต่บินของ
เคยบ่อยเหรอคะ
มีของเกษตรนะฮะหน่วยงานเกษตรแล้วก็มีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้เขามีทั้งสองหน่วยงานคือกรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีของหน่วยตชดบ้างที่บางทีก็ใช้บินนะครับไปธุระไปราชการนะไปราชการไม่ใช่ส่วนตัวฮะไปราชการ
อ๋อไปราชการ อ่าฮะค่ะ ค่ะ
ก็ บางทีเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็ เสียวๆเหมือนกัน
อ่าฮะ
นะอย่างบางทีบินบินอยู่ ประตูมันสั่น
อ๋อ
นะประตูเนี่ยมันสั่นปับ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 แต่ก็ไปได้ก
ฮะฮะ เออ็ ก็ประตูสั่นก็เออ
จับไว้ <laughs> ก็ดีฮะแต่ส่วนใหญ่นะผมมีความเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนักบินของเรานี่มีชั่วโมงบินที่ดีที่สูง
ค่ะ เชื่อมั่นในศักยภาพของนักบิน
นะครับ ในศักยภาพมากนะฮะเพราะว่าเราฝึกฝน
ค่ะ ค่ะ
นะมันชีวิตของเขาด้วยนะครับไม่มีใครอยากที่จะไปเสี่ยงชีวิตว่าตกแล้วไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่นะฮะ
ค่ะค่ะ อ่าฮะฮะ ก็
อยากให้คนไทยเราทุกคนเนี่ยให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่กับหน่วยงานของรัฐนะฮะเราต้องช่วยกัน
เป็นอะไร ก็ ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้อง
ครับ ครับครับ
จริงๆแล้วโอ้อันนั้น ขออนุมัติ30ลำนี่ลำนึง
ลำหนึ่งคือถ้าเป็นสอง เบล2212
ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นรุ่นเก่าไปแล้วแต่ถ้ารุ่นใหม่นี่412 เนี่ยนะ
อ๋อ 412
412อาจจะมีสมรรถนะดีกว่าอะไรกว่าทุกอย่าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ลำมันก็ประมาณไม่เท่าไหร่นิดๆเดียว 400กว่าล้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
อืม
ก็ไม่เป็นไรค่ะถ้าสมมุติว่า
เออ 400ล้าน
ถ้าแลกกับชีวิตของนักบินเรา
ใช่ใช่แต่เราได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะไงครับ
อืมค่ะ
แต่นี่อยู่ที่ว่าเราสามารถที่จะ จัดหาได้ไหม
ค่ะค่ะ
จัดซื้อจัดงบประมาณได้ไหมไม่จำเป็นต้องมาเอาทีเดียว30ลำ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ปีนี้เอาไปสัก5ลำ
อ่าค่ะ
นะอีกปีหนึ่งอีก5ลำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะก็จองเขาไว้ก่อนสิ
ค่ะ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 
จองเขาไว้อะไรไว้เพราะว่าเครื่องบินนี่มันก็จะต้อง
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าซื้อเหมือนรถยนต์เนี่ย
ป้ายแดง
เออพอถึงป้ายแดงก็กระโดดขึ้นขับไปได้เลยสบายใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เครื่องบินนี่นักบินต้องไปฝึกก่อนนะ <laughs> ต้องไปเรียนรู้เครื่องอะไรอะไรต่างๆจนกระทั่ง
ค่ะ
พร้อมที่จะไปรับเครื่องไปรับบินโอ้มันมีขั้นตอน
ค่ะค่ะ
อีกเยอะไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ๆเราจะไปเหมือนเออวันนี้อยากจะซื้อฮออีกลำหนึ่งก็ไปซื้อ
อ๋อ
ไอ้นั่นซื้อได้จะซื้อ20ลำวันเดียวก็ได้
ค่ะ อ๋อ
ไอ้ฮอบังคับ ฮอบังคับวิทยุอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออ
เพิ่งทราบนะคะว่าฮอของตำรวจเนี่ย ซ่อมบำรุงโดยบริษัทการบินไทย
ครับก็ คือเขามี หน่วยงานที่สามารถที่จะทั้งซ่อมเครื่องบินปีกแข็งได้มีฮอได้มีอะไรได้
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาก็ซ่อมได้ทั้งนั้นน่ะนะแล้วเราเขามีประสิทธิภาพนะครับในการซ่อมแซมที่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของงบประมาณที่เวลาเราจะซื้ออะไร
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหม ซื้ออะไรชิ้นหนึ่งเนี่ย สมมติมันยังดีๆอยู่เลย
ค่ะ
นะแต่ต้องเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออเพราะมันครบ100ชั่วโมง
อืม
200ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนแล้ว
ค่ะค่ะอย่าอย่าเสียดายเลยค่ะ
เออก็ไม่เสียดายไงแต่ตอนนี้มันงบมันไม่มี
ค่ะค่ะ อืม
ก็ลำบาก ก็มี
ก็
ผมตอนเป็นผู้แทนตอนนั้นก็ มี รัฐมนตรีคนหนึ่งเขามีความรู้ทางด้าน เครื่องบินหรือฮอมากนะท่านพีรพันธ์นะอยู่พรรคประชาธิปัตย์นะ
ค่ะ อ๋อ
สารีรัตนวิภาค
อ๋อค่ะ
นั่นแหละท่านก็มีความรู้ทางด้านเครื่องบินทางด้านฮอทางด้านอะไรนะที่ท่านเคยอภิปราย
ค่ะค่ะ
ในรัฐบาลว่าเนี่ยการจัดซื้อเป็นยังไงยังไงยังไง
อืม
นะ ซึ่งตรงเนี้ยทุกหน่วยงานควรจะมาช่วยกันใช่ไหม
อ๋อของพรรคเพื่อไทยก็มีนะคะอ่า ท่านป๊อปอนุดิษฐ์
นะท่านอนุดิษฐ์อะไรใช่ใช่
ต้องขออนุญาต เอ่ยนามเพราะว่า
เนี่ยครับก็ พวกเนี้ยเราก็เอา ทุกคนที่มีความรู้ทางด้านนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
มาช่วยกัน
มาช่วยระดมความคิด
ช่วย
อ๋อที่นี่การจัดซื้อจัดจ้างนี่น่าจะต้อง ทุกรู้สึกว่าหน่วย บุคคลภายนอกอะไรหน่วยงานอื่นเนี่ยเริ่มอยากจะมีส่วนร่วมในการจัดซื้อจัดจ้างแล้ว
อืม ครับครับ ก็ตรงนี้มันก็มีหลายเรื่องอย่างฮอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางทีเขาก็ ถ้าเป็นเอกชนเนี่ยเขาเช่า
อ๋อค่ะ
เขาก็ไม่ซื้อเองอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแพง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอามาเป็น ของส่วนตัวมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
มันเกี่ยวข้องกับวิธีการบินวิธีการอะไรมันมียังมีไอ้ขบวนการอีกเยอะมันไม่เหมือนซื้อรถ
อ๋อ ค่ะ
นะไม่เหมือนซื้อรถซื้อเรือ
ค่ะค่ะ
นะเครื่องบินนี่มันเกี่ยวข้องกับนานาชาติด้วยเกี่ยวข้องกับ
ค่ะค่ะ
ไอ้ใบอนุญาตการบินงานอะไรอะไรต่างๆนะแล้วก็กองทัพต้องมีไว้ใช้ข้าราชการหน่วยราชการต้องมีไว้
ค่ะค่ะ แล้วพลเรือนสามารถมีไว้ใช้เองได้ไหมฮะ
ได้ก็หน่วยก็มีได้ก็ต้องไปขออนุญาตตามนั้นนะ
อ๋อ อ๋อแล้วที่จอดอีกอ่ะ
ก็ที่จอดอีกอะไรอีกครับ
อ๋อ มัน
ไม่ใช่วันดีคืนดีก็เข็นเข้าไอ้อู่ <laughs> ของเราไม่แน่นะสมัยอีกสัก100 ปีอาจจะทุกคนมีฮอส่วนตัวกันก็ได้
ค่ะ อ๋อโอ้โหเอออ่านเป็นไปได้มีเป็นไปได้ค่ะ
เออ เออใช่ แต่ผมว่ามันคงไม่ค่อยถึง นั่นนะเพราะว่ามันอาจจะถ้าเผื่อไอ้อะไรเขาเรียกว่าดูแลกันไม่ดีมาจะตกกันเป็นระนาวขนาดนี้ใช่ไหมฮะเออ
ค่ะ ค่ะ ท่านพจน์ค่ะช่วงนี้เนี่ย มีข่าวฮอตเลยเกี่ยวกับ ปราสาทพระวิหาร
อ๋อข่าวฮอตเรื่องปราสาทพระวิหารครับครับ
ค่ะ ก็เนี่ย
มันฮอตยังไง
พออ่ะแล้วตกลงเนี่ยไทยกับเขมรเนี่ยจะต้อง ถอนกำลัง
ครับ ก็ไทยกับเขมรเราตอนนี้เขาว่าตอนนี้โอ้โหดีนะค้าขาย ชายแดนนะช่องทางสงามอะไรเดี๋ยวนี้โอ้โห ซื้อขายเขาผู้คนคึกคักนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากที่ศาลโลกได้ออกคำสั่ง
ผู้คน อ๋ออ่า ค่ะ
ไอ้คุ้มครองชั่วคราวให้กับ
ค่ะค่ะค่ะ
เขมรเนี่ยนะมันก็เลยทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะบรรยากาศดีขึ้น
ออกให้กับเขมร
อ้าวเขาสั่งคุ้มครองหมายถึงว่าให้ทุกคนหยุด
ค่ะ อ่า
นะ ผมเพลินผม
มีข้อมูลอยู่บ้าง
มีข้อมูลอยู่บ้างนะอันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษนะภาษาปากีสเนี่ย
อ่า โหเป็น อ่า
International Court of Justice เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นที่เขา เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาเป็น press release หมายถึงว่าเป็นที่เขาออกมาทีแรกแต่อันเนี้ยมันเป็นฉบับจริงนะฉบับจริงที่ได้ ก็ มันมี69ข้อซึ่งผมก็จะอ่านข้อ69ซะเลยนะเพราะไม่งั้นแต่ถ้าจะอ่านทุกข้อก็คงจะใช้เวลานานเพราะจะไม่เอาดิกชันนารีมาแปลกันอุตลุดนะก็ข้อแรกคือเขาจะบอกไปด้วยว่าข้อแรกเนี่ย ว่า คณะตุลาการหรือผู้พิพากษาอะไรเนี่ย
ค่ะ
มีกี่คน
อ่า
แล้วก็มีอย่างใครโหวตโอเคหรือไม่โอเคอะไรกี่คนอะไรเป็น
อ่าเป็นประเด็นเป็นแต่ละประเด็น
แต่ละประเด็นแรกก็คือที่ประเทศไทยเราไปขอให้เขา ถอน ถอนคำขอร้องของ
อ่า
เขมรว่า คือเขมรเขาบอกว่าขอคุ้มครองชั่วคราว ประเทศไทยก็บอกว่าขอให้เอาไอ้คำขอเนี่ยออกจากระบบศาลนะ ให้ยกคำร้อง
อ่า
นะซึ่งศาลเขาก็เลย ตัดสินว่านะเขาตัดสิน เป็นเอกฉันท์ นะเขาไม่ทำตามประเทศไทย
อืม
เขาไม่ทำตามประเทศเป็นเอกฉันท์นะว่าคือไอ้ที่ประเทศไทยขอให้ เอาคดีนี้ออกจากศาลเนี่ยศาลก็ไม่ให้
อ๋อ
นะอันที่สองก็11-5นะ
ค่ะ
ลงมติ11-5ว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย นะครับให้ถอนกำลังทหารออก
ค่ะ
ในเขตที่เขากำหนดให้ นะครับแล้วก็ไม่ให้ใช้กำลัง ทหารอะไรคือไม่ให้ มี กำลังทหารอยู่ในนั้นแล้วแล้วยังไม่ให้ใช้กำลังทหารต่อไปอีกนะครับในเขตบริเวณนั้นนะครับ
อ่า
ในเขตของพระวิหารนะ
โค อ่าพิพาท
ครับพระพิพาทอันที่สองก็ อันที่สามก็15-1เมื่อกี้11-5ใช่ไหม
ค่ะ
นี่15-1ว่าประเทศไทยต้องไม่ขัดขวาง เขมรในการที่จะ เข้าไปที่พระวิหาร หรือ ขัดขืนนะ
อ่า
คือขัดขวางเนี่ยเขมรที่จะส่งกำลังบำรุงไปให้กับ บุคลากรเขาที่พระวิหาร
อ่า
นะ
พูดง่ายห้ามไทยขัดขวางคนของเขาเลย
ตรงนี้ ห้ามขัดขวาง
ห้ามขัดขวาง
นี่สามข้อก่อนนี่สามข้อ
อ่า ห้ามขัดขวางทหารหรือคนแต่งตัวคล้ายทหาร
นะ A B C
อ๋อไม่ใช่
ก็คือ 4ข้อนะข้อแรกของไทยข้อที่2
ค่ะค่ะ
3 4นี่ของเขมรนะ
อ่า
แล้วก็ นะแล้วก็ต่อไปก็ข้อที่ 3 15-1อีกนะครับ
เนี่ยข้อนี้ ค่ะ
ก็ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย จะต้องใช้ การ ในฐานะที่เป็นสมาชิกอาเซียนนะฮะก็ต้องใช้ ให้มีผู้สังเกตการณ์ของอาเซียน
อ่า
ด้วยนะครับข้อที่
แล้วเลือกแล้วด้วยว่าเป็นประเทศไหน
ก็นั่นแหละก็ อินโดนีเซีย
อ่า
ข้อที่4ก็10 15เรา15-1อีกเหมือนกัน
อ่าฮะ
นะ ก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้งด เว้นในการกระทำใดๆก็ตามที่จะเป็นการยั่วยุนะ อีกฝ่ายหนึ่งให้เกิดมีการขัดแย้งกัน ก่อนที่จะ ก่อนที่จะทำให้สถานการณ์มันยากต่อการที่จะตัดสินต่อไป
ค่ะ
นะฮะ ข้อต่อไปก็15:1นะ15:1เนี่ย นะครับ15:1เนี่ย ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะรายงานไปที่ศาลโลกนะครับ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับ มาตรการต่างๆ ที่ทำ
ค่ะ
นะฮะเราก็ต้องรายงานไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะ
อ่า
คล้ายๆว่ามีข้อขัดข้องอะไรมีอะไรอะไรก็ต้องรายงานใช่ไหมปฏิบัติได้ไม่ได้
ที่ว่ามาเมื่อกี้นี้ว่าแต่ละฝ่ายปฏิบัติไปถึงไหนแล้ว
ถูกต้อง
ค่ะ
อันอีกอันหนึ่งก็คือ15:1อีกนะฮะ15:1อีก
ค่ะ
นะ15:1เนี่ย
ช้าหน่อยนะคะเพราะว่าท่านแปลจากภาษาอังกฤษ
ทีมไหนผมต้องแปล จากสมองอ่ะ <laughs> แปลจากสมองเองอ่ะใช่ไหมว่าก็แล้วก็
อ่า
คล้ายๆว่าอันนี้15:1ก็คือในเรื่องของการ ที่จะ แปลไม่ออกเหมือนกัน แปลไม่ออก
อ๋อ
อันสุดท้ายก็คือพูดง่ายๆว่าขัดข้องทางเทคนิคก็คือ
ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย
ในการที่จะขอให้ศาลตีความอะไรต่างๆเนี่ยก็ ขอให้มีการ เรื่องราวต่างๆก็ ให้ยุติลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรให้มันเกิดความยุ่งยากต่อไปอีก
อ่า อ่า
ซึ่งอันนี้มันเป็นการคุ้มครองชั่วคราวนะครับท่านผู้ชมมันยังไม่ได้เป็นการตัดสินนี่อาจจะอีก3
ค่ะค่ะ
เดือนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นการคุ้มครองชั่วคราว
ทีนี้ อ่า แล้วไทยกับเขมรก็ต้องมาประชุมกันอีก
มาประชุมกัน
ว่าแต่ละข้อเนี่ย ใครประเทศไหนสามารถ จำกัดยังไงเอาเขาบอกว่าห้ามไทยขัดขวางเข้าไปซ่อมบำรุง อ่า
ก็นี่
ก็พลหมายถึงว่าถ้าทุกคนเอาทหารออกหมด
ในหน้า ครับ
แต่ถ้าเกิดทหาร ปลอมไปล่ะ
ก็ไม่อันนั้นก็ว่ากันไป
อ๋อห้ามไปในเครื่องแบบทหาร
อันนี้ผมก็มี แผนที่
อ่า
ที่เขาห้ามนะฮะมีแผนที่
สี่เหลี่ยมคางหมู
สี่เหลี่ยมคางหมูที่เคยนั่นไปแล้วนะที่เคยหนังสือพิมพ์ก็เคยลงกันไปแล้วเนี่ยสี่เหลี่ยมคางหมู
ค่ะ ค่ะค่ะ
ในกรอบตรงเนี้ยนะว่าประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเรา
ค่ะ
8.5 ของเขมร 8.8 นะครับแต่ใน
ค่ะ
8.5 ตารางกิโลเมตรของไทยเราเนี่ยมันมีไอ้ 4.6 นั่นอยู่ด้วยเนี่ยสิเนี่ยเราเป็นสิ่งที่ตอนนี้ประเทศไทยเราก็เลยยังไม่ ยังดื้อดึงกันอยู่อะทั้งสองฝ่ายนะเขมรก็ยังไม่ยอมไทยก็ยังไม่ยอมเหมือนกับว่าใครจะ
ค่ะ
เหมือนกับ อะไรใครจะถอนก่อน
อ่า
อย่างเงี้ย
พูดง่ายว่าแค่
เหมื
4.6ตารางนี่ก็ต้อง
อนโทรศัพท์กับแฟนน่ะตัววางก่อนสิ
อ่าออก
ตัววางก่อนสิอยู่อย่างเงี้ยใครจะวางก่อนไม่ได้วางสักทีนะให้วางก่อนไอ้นู้นก็ไม่วางไอ้นี่ก็เหมือนกันไม่ถอนทหารอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
ไอ้นั่นก็จะถอนเนี่ยต้องรอทางนู้นยังไม่ถอนเขมรมี 4,000 เรามี
อ่า
1,000 คน
อ่า
เราก็บอกยังไม่ถอนให้เขมรถอนก่อนเขมรก็บอกให้เราถอนก่อนอยู่อย่างเงี้ย
อ่า
ไปไปมาอาจจะไม่ได้ถอน
ยังไม่มีใครถอด
ยังไม่มีใครถอนก็รอกันไปรอกันมานะเนี่ย
<laughs> อืม
ทีนี้ไอ้ใน 4.6 ไอ้เขาเรียกว่าใน10 10 17 จุดอะไรจุด3ตารางกิโลเมตร
ค่ะ
ที่ ศาลเขาขีดให้เนี่ยก็เราก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามนะฮะ
คือทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
แต่ไอ้เรื่องของเรื่อง
แต่เรานี่ต้องปฏิบัติตาม
ใช่สิครับเขมรก็ต้องปฏิบัติตาม
ใช่เพราะเขาเป็น
ครับครับ
แต่ดูรู้สึกว่าสองฝ่ายก็ประกาศเหมือนกับว่า เป็นเหมือนกับว่าชัยชนะ
ชัยชนะ
ชัยชนะ
<laughs> คือมันไม่คงไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปปี 2505 นะเราแพ
505ค่ะ ค่ะ
้
ต้องยอมรับ
ที่ศาลโลกต้องยอมรับตรงนั้น
ต้องยอมรับมาเราแพ้คดี
อันนี้ไอ้คำตัดสินเมื่อปี 2505 เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้มีช่วงเดียวมันมีสองช่วง ไอ้ช่วงหลังเนี่ยที่เขมรให้มาตีความ
ค่ะ
ไอ้ตีความอันแรกไม่ต้องตีความแล้ว พระวิหารนี่เป็นของเขา
ค่ะ
แต่ที่เขาให้ช่วงที่สองของคำตัดสินเมื่อ 2505 นั่นนะ เขาจะให้ตีความตรงนั้น เรื่องเกี่ยวกับ การบูรณะซ่อมแซมพื้นที่อาณาเขตอะไรอะไรต่างๆเขาจะให้ตีความตรงนั้นนะมันก็เลยแต่นี้ก่อนจะตีความเขาก็ไปขอคุ้มครองชั่วคราวก่อนเพราะเขากลัวว่าพระวิหารจะเสียหายมากกว่านี้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะซ่อมแซมไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เกิดมีปัญหาขึ้นมานะศาลก็ มองตรงนี้
ค่ะ
ว่าถ้าเผื่อไม่คุ้มครองเดี๋ยวก็ดูในภาพพระวิหารตอนนี้แทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ คือทั้งหมดทั้งมวลอะไรก็ช่างอ่ะคือเอาความสันติ
นะต้องสันติต้องสันติ
อ่าต้องนึกถึง
ครับ
หัวจิตหัวใจของประชาชนที่อยู่ชายแดนเขมร
อืม
แล้วก็ที่ค้าขายอยู่แถวนั้นอะไรเงี้ย คือไม่ต้องการให้เกิดสงคราม
อืม
แล้วมันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว
ครับ
ซึ่งทุกคนก็เป็นห่วงอยู่ใช่ไหม
ครับ เพื่อได้ความเป็นธรรม
ค่ะเพื่อกัน
นะเป็นกลางเนี่ยมันต้องตรงนี้
อ่า ถ้าในเรื่องคดีเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็เราก็อีกแหละ ก็โดนอีกเพราะว่าเป็นคำร้องของเขมร
อืม
เขมรเขาก็ดีใจว่าเขาเนี่ย ได้
อืม
ได้ผล
โอเค
แต่ของเราก็จะ